สวัสดีครับ วันนี้หูเราซื้อจะ มา ทำคลิปอัดเกี่ยวกับ การออกเสียงภาษาจีนกลางนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ ซึ่งนักเรียนที่ไม่มีพื้นฐานเลยสามารถเข้ามารับชมได้นะครับ บางคนที่ไม่ ได้เข้าในไลฟ์สดนะครับ เพราะเราซื้อไม่ได้ ไลฟ์ใน Facebook แต่ ก็ไลฟ์ใน YouTube นะครับ ซึ่งก็ตามที่นักเรียนร้องขอมานะครับ ก็ให้เราซื้ออัดคลิป จะเหมาะสมกว่า แล้วก็ทุกคนสามารถเข้าไปดูย้อนหลังกันได้นะครับเราจะมา เรียนรู้วิธีการออกเสียงพิ้งอิงอย่างคร่าวๆ และก็รวดเร็วสำหรับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานเลยนะครับ เรามาชมสไลด์แรกกันนะครับ นี่ก็เป็น Line Open Chat ที่ทุกคนสามารถสแกน QR Code และเข้าไป ร่วมอยู่ในกลุ่มของฮั่นไท่เฉวยเยี่ยนได้นะครับ แล้วฝากกดติดตาม YouTube Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราซื้อทำคลิปดีๆ ออกมาสำหรับนักเรียนภาษาจีนกลางทุกคนนะครับ เรามาเริ่มกันที่สไลด์ที่ 1 เลย ก็คือองค์ประกอบของพิงอิงมีทั้งหมดพยัญชนะ 23 เสียงนะครับ ซึ่งมีเซิงหมู่ อ่านว่าเซิงหมู่ก็คือพยัญชนะ 23 เสียง ส่วนยื่นหมู่ก็คือสระที่แบ่งออกเป็นสระเดี่ยวและสระผสมก็คือสระเดี่ยวจะมี 6 เสียง สระผสมจะมี 30 เสียง ส่วนเซิงเตี้ยวก็คือเสียงวรรณยุกต์มีทั้งหมด 4 เสียง และเสียงเบา 1 เสียงนะครับ เราซื้อจะเริ่มที่จะสอนแต่ละ สระ นะครับ ก็คือการออกเสียงอย่างไรสำหรับตัวพยัญชนะแล้วก็ตัว สระ สไลด์ที่นี้ก็คือสระเดี่ยว A O E I U แล้วก็ U จุดๆใช่ไหมครับ มีทั้งหมด 6 เสียง ส่วน สไลด์ต่อไปก็คือสระผสม 30 เสียงก็คือ A O E I U แล้วก็ U จุดๆเนี่ยผสมกับตัว I ตัว O ตัว A ตัว N แล้วก็ตัว NG เราอ่านว่า I O N อัง ส่วน O ก็คือ O อง E E A N N นะครับ N แล้ว N ส่วน I ก็คือ I A I A O I U แล้วก็ I A N I N I N I A N G I N G แล้วก็ I O N G ส่วน U ก็คือ U A U O U A I U I U A N U N U A N G อวง U E N G อวงนะครับ U จุดจุดเราอ่านว่า U ส่วน U จุดจุด E ก็คือ U U จุดจุด A N ก็คือ one U จุดจุด N ก็คืออุนนะครับ นี่คือพื้นฐานการออกเสียงซึ่งนักเรียนทุกคนต้องฝึกประจำเอาไว้บ่อยๆนะครับ นี่ก็คือวิธีการอ่านสระผสม 30 เสียง ซึ่งเราซื้อได้แจ้งไปแล้วว่าสามารถดาวน์โหลดใน Google Share ได้นะครับ ดาวน์โหลดฟรีนะครับ วิธีการออกเสียงเป็นภาษาไทยออกเสียงยังไงนะครับ เราซื้อจะไม่ออกเสียงให้ฟัง ซึ่งนักเรียนสามารถอ่านเองได้เลยนะครับ แล้วต่อไปเนี่ยเราซื้อจะสอนคำศัพท์แรกเลย ซึ่งเป็นพื้นฐานตัวอย่างผสมพยัญชนะ สระและวรรณยุกต์ อย่างเช่นคำว่า e ซึ่งแปลว่า 1 y ผสมกับ i ใช่ไหมครับ อ่านว่า e ตัวเนี้ยเราก็เห็นว่ามัน e ก็คือเส้นแนวนอน พวกนี้ก็คือวรรณยุกต์นะครับคำว่า e ก็คือเลขหนึ่งนั่นเอง เสียงที่ 1 ส่วน er e บวก r ใช่ไหมครับก็คือ er e r er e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  ก็คือเสียงที่ 4 ที่แปลว่า 2 หรือภาษาอังกฤษก็คือ two นั่นเอง ส่วนตัวต่อไปก็คือ san san นะครับ พยัญชนะ s ผสมกับสระ a n อันนะครับ s บวกอันก็คือซานนั่นเอง เสียงที่ 1 ก็คือตัวเส้นแนวนอนไว้ข้างบนตัวสระ a นะครับ ซึ่งแปลซานก็คือแปลว่า 3 นั่นเอง ส่วนตัวต่อไปซื่อซื่อก็คือพยัญชนะ s บวก i ก็คือสระซื่อสือสือซื่อเสียงสุดท้ายนะครับ ก็คือแปลว่าเลข 4 นั่นเอง ส่วนอูอูพยัญชนะ w ผสมกับสระ u ก็คืออูอ่านออกมาอูอูอูใช่ไหมครับ เสียงที่ 3 ก็คืออูครับอูเหมือนอู่รถยนต์อย่างเงี้ยนะครับตัวส่วนตัวคำศัพท์ต่อไปก็คือลิ่วลิ่วซึ่งแปลว่าเลข6นะครับ มีพยัญชนะ L ผสมกับสระ iu อ่านว่า u ผสมกับ L ก็คือเลก็คือลอลิงนะครับลิวหลิวหลิวลิ่วก็คือเลข 6 นั่นเอง เสียงที่ 4 เราก็คือใช้สัญลักษณ์เส้นที่ 4 จากบนลงล่างลงมาขีดลงครับก็คือเลข 6 ลิ่วนั่นเองครับวันนี้เราได้เรียนคำศัพท์พื้นฐานตัวเลขนะครับ 一二三四五六นะครับ วันนี้เราซื้อขอจบคลิปตัวนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้นักเรียนติดตามฮั่นไทเฉวยเยี่ยนแล้วก็กด subscribe แล้วก็ให้เพื่อนๆสแกน QR code สำหรับตัว Line Open Chat ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ